เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับหรือเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารทุกคนที่ผ่านทางกันมานะครับวันนี้เราก็อยู่กับสกู๊ปพิเศษสั้นๆนะครับที่หลังจากอ่านตอนล่าสุดมาเลยก็ว่าได้นะครับที่หลังจากเมื่อตอนที่ สองร้อยสามสิบหก นะครับที่หลังจากโกโจซาโตรุได้ตัวขาดครึ่งไปผู้ที่มาลงสนามคนต่อไปก็คือเทพอัศนีคาชิโมะฮาจิเมะนะครับของเราได้เข้าสู่สนามรบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆและแวะแซวสักนิดหนึ่งจริงๆเนี่ยมันแพ้ตั้งแต่เริ่มเลยก็ว่าได้นะครับไอ้โกโจซาโตรุเนี่ยอ้าวทำไมล่ะหนึ่งเลยคือข้อแตกต่างในการเตรียมใจและเตรียมพร้อมไอ้เตรียมใจอ่ะอาจจะไม่สำคัญสักเท่าไหร่แต่ที่สำคัญคือความเตรียมพร้อมสุคุนะคือเขา play safe มากเลยที่การตายด้วยอาคมสิบเงาที่เอามาแก้ทางมุเกนโดยตรงเลยเราจะพูดถึงแค่ในส่วนที่พวกเขาสู้กันนะครับแต่โกโจเนี่ยขาดความเตรียมพร้อมเพราะขณะที่โกโจซาโตรุถูกผนึกไปเนี่ยพี่สาคูเราเนี่ยเขาไปเดินเรื่องรอยำโกโจไปไหนต่อไหนแล้วถ้าโกโจไม่มั่นใจในพลังของตัวเองมากเกินไปมีความเตรียมพร้อมเช่นเตรียมอาวุธไสยเวทอะไรต่างๆมารับมือก็ว่าไปนะครับโกโจก็รู้ถึงอาคมของสุคุนะอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างถ้าเตรียมพร้อมพวกอาวุธไสยเวทมาแก้ทางนู่นนี่นั่นเนี่ยก็พอจะสูสีมากกว่านี้อยู่สุคุนะอาจจะได้เอาร่างจริงมาสู้เลยก็ว่าได้แต่ผมก็มองว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะชนะนะเพราะคุณดูดิแม่งขาดครึ่งเลยผลลัพธ์เนี่ยก็น่าจะไม่เปลี่ยนไปมากคือการที่เขาแพ้ไปแล้วเนี่ยบทมันก็ส่งมาให้นักเรียนไงถ้าเขาชนะเนี่ยมันก็ไปไล่เก็บทุกตัวเลยนะสุคุนะก็เลยปรับตัวกับปริภูมิมึงเก่งเหรอใช้ฮาชิผ่าฉับเดียวมึงเจ๋งเหรอเป็นซาซิมิพร้อมจุ่มโชยุกันเลยทีเดียว <laughs> พอพอพอแซวแค่นี้เดี๋ยวกูโดนอีกแล้วพอมาในตอนล่าสุดก็คือตอนที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนี้คือหลังจากที่เข้าสู่สนามที่กำลังจะเข้าสู้กันเลยฮาจิเมะก็ทะยานเข้าหาสุคุนะได้ไม่ทันไรเนี่ยเขาก็เห็นบางอย่างเหนือหัวราวๆสองร้อยสามเมตรก้อนน้ำแข็งมหึมาที่กำลังลอยลงมาพร้อมกับการปรากฏตัวของอุราเมะสิ่งสิ่งนั้นก็คือน้ำแข็งของอุราเมะแน่นอนทรงเจ๊ก็ได้เข้าร่วมสนามรบเช่นเดียวกันที่ในสนามจะมีสุคุนะกับฮาจิเมะยืนอยู่สองคนที่กำลังจะสู้กันอุราเมะก็กะจะเข้าไปช่วยสุคุนะซึ่งมันก็จะเป็นการต่อสู้สองต่อหนึ่งไงแต่ทว่าเหนือไปกว่านั้นก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือรุ่นพี่ปีสามสุดแข็งแกร่งฮาคาริคินจิลอยตัวเหนือหัวอุราเมะแถมฮาคาริผีพนันก็ยังได้บอกว่าไปสัญญากับฮาจิเมะไว้แล้วนะคือในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบที่ทั้งสองคนได้สู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมที่มันจะมีคำพูดของฮาจิเมะกับฮาคาริที่ได้คุยกันที่เขาบอกว่าอาคมของเขาสามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและต้องการที่จะใช้มันสู้กับสุคุนะฮาคาริก็เลยตกลงดีลงานกันสำเร็จปุ๊บฮาจิเมะเนี่ยก็เลยได้มาอยู่ในฝั่งของพระเอกสุดจ้าบเลยไงเลยเป็นข้อสัญญาที่จะให้ฮาจิเมะกับสุคุนะได้สู้กันหนึ่งหนึ่งและไม่มีใครเข้ามาสอดเขาเลยลงมาสนามนั่นเองเพราะงั้นถ้าเขาไม่ลงมาเนี่ยคนที่จะได้สู้กับฮาจิเมะก็อาจจะเป็นอุราเมะก็ได้และอุราเมะเตรียมที่จะร่ายอาคมแล้วแต่ฮาคาริก็กางอาณาเขตพนันลั่นลางเข้าใส่ในทันทีการที่เขาได้ทำอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการถ่วงเวลาก็ว่าได้ถือว่าเขาทำได้ถูกแล้วนะเพราะอาณาเขตของฮาคาริจะเป็นแบบปิดและก็มีเงื่อนไขถ้าอุราเมะได้เข้าไปอยู่ในอาณาเขตนั้นแล้วเขาจะต้องเล่นเกมวนไปในอาณาเขตที่เป็นเกมแนวปาจิงโกะอย่างที่เรารู้กันว่าพี่แกเนี่ยดวงดีสุดๆเลยยิ่งถ้าได้แจ็คพอตคือเขาจะอยู่ในโหมดฆ่าไม่ตายในสี่นาทีสิบเอ็ดวิถึงไอโอกาสที่จะเข้าแจ็คพอตเนี่ยมันจะมีแค่หนึ่งใน สอง องร้อยสามสิบเก้า ก็เถอะ และถ้ายิ่งได้มารอบนึงแล้วโอกาสในครั้งต่อไปก็จะมีมากกว่าครั้งแรกที่เขาจะได้แจ็คพอต ซึ่งถ้าเราลองดูอาคมของเจ๊แกดีๆแล้วเนี่ยฮาคาริเนี่ยแอบเสียเปรียบอยู่บ้างนะ ถ้าโดนแช่แข็งในอาณาเขตแล้วอยู่นิ่งๆเนี่ยจนกว่าเวลาในอาณาเขตจะหมดลงไปนี่ถือว่างานเข้าเลยนะ แถมเขายังเคยบิ้วมาเองเลยว่าเธอเนี่ยก็เป็นปีศาจไม่แพ้กับสุคุนะเลย ด้วยความที่อยู่มานานนั่นแหละ สติปัญญาและประสบการณ์ก็น่าจะไม่แพ้สุคุนะเลย พอมาต่อสู้กับผีพนันแล้วก็น่าจะพอสูสีน่าดูเลยนะนั่นน่ะ เคนจาคุเองก็เคยยอมรับว่าเหล่านักเรียนที่เป็นปีศาจข้อควรระวังเลยก็คือยูตะฮาคาริมากิ ถึงขนาดที่เขาออกปากมาแล้วเนี่ยยังไงฮาคาริก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยแหละ แม้อุราเมะจะโดนขังในอาณาเขตแล้วแต่ก้อนน้ำแข็งก็ยังคงร่วงเข้าหาสุคุนะ ก่อนที่มันจะแตกสลายพร้อมกับมีบางอย่างอยู่ในนั้นเข้าสู่มือของสุคุนะก็คืออาวุธไสยเวทที่โยโรสุเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ให้สุคุนะก่อนตายที่มีชื่อว่าคามุโทเกะ ลักษณะเหมือนวัชระนั่นแหละครับเป็นอาวุธประจำกายของพระอินทร์นั่นเอง วัชระน่ะแปลว่าสายฟ้านะฮะ และยังมีอีกความหมายหนึ่งที่แปลว่าเพชรอีกด้วย ด้วยเหตุนี้พระอินทร์จึงเป็นเทพสายฟ้า วัชระเนี่ยเป็นอาวุธของพระโพธิสัตว์ที่สื่อถึงการตัดขาดจากกิเลสและความลุ่มหลง และยังใช้ตัดอุปสรรคได้อีกด้วย จะมีพระโพธิสัตว์และเทพทำบานหลายองค์ที่เคยใช้อาวุธนี้ เช่นเฮลุกะ และก็ยมันตกะ และอื่นๆ ลักษณะของวัชระที่เป็นอาวุธเนี่ย ถ้าเรามองดูเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นไมโครโฟนอะไรประมาณนี้นะที่ในส่วนตรงกลางเนี่ยจะใช้สำหรับจับ และในนิกายวัชรยาน วัชระจะถูกใช้ประดับกับตัวระฆัง เพราะว่าจะใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆ เช่น พิธีโยคะตันตะเปตพีประมาณนี้ แถมยังเป็นหนึ่งในอาวุธของสุคุนะยามมีชีวิต ทีนี้มันก็จะเหลืออาวุธอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ก็คือหอกที่เขายังไม่ได้ใช้ให้เราเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊อุราเมะเนี่ยจะสรรหามาให้สุคุนะหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอในอนาคตอันใกล้นะครับว่าเขาจะหามาให้ไหม แล้วเขาจะได้ใช้หรือเปล่าสุคุนะก็ยังบอกว่าแหมคิดถึงจังนะ และสุคุนะก็ได้ใช้อาวุธไสยเวทปล่อยสายฟ้าใส่ฮาจิเมะอย่างเต็มเหนียวเลยแหละ แน่นอนว่าด้วยคุณสมบัติของฮาจิเมะเนี่ยสายฟ้าเลยทำอะไรเขาไม่ได้ ฮาจิเมะถือว่าเขาเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าพลังในการทำลายล้างของอาวุธไสยเวทเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับสายฟ้า ซึ่งสายฟ้ามันทำอะไรกับพี่แกไม่ได้ เลยโชคดีไป ถ้าสมมุติว่ามันได้ผลเนี่ยรับประกันได้เลยว่าการทำลายล้างของมันเนี่ยต้องรุนแรงมากๆแน่ๆ และเจ้าสายฟ้านี้ที่ได้ปล่อยออกไปมันเป็นความสามารถของอาวุธคามุโทเกะนั่นเอง เขาเลยได้ถามกลับไปว่านี่แกเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดหรือว่าเกิดมาเป็นผู้แข็งแกร่ง สุคุนะก็ตอบว่าไม่รู้สินะ เพราะตัวเองเป็นเด็กที่ไม่เป็นความต้องการตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว หรือว่าโดนรังเกียจนั่นเอง ฮาจิเมะยังถามต่ออีกว่าสุคุนะแกจะไม่รู้ได้ยังไง ทั้งที่การกระทำของแกในการต่อสู้มันบอกได้ถึงความเห็นใจและความปราณี มันคนละขั้วกับฉันเลย ฉันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ ยิ่งต่อสู้เรียนรู้ไปมากเท่าไหร่ กลับมองพวกคนเหล่านั้นเป็นแค่กากเดนมนุษย์ จะบอกว่านั่นคือผลลัพธ์ของความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นงั้นเหรอ ช่วยสอนฉันหน่อยสิ ถึงการเป็นผู้แข็งแกร่งต้องอยู่โดดเดี่ยวและแสวงหาพลัง การที่จะหาที่ต่างๆให้เหมาะสม มันเป็นการลงโทษอย่างนั้นเหรอ สุคุนะก็เลยได้บอกว่าแกนี่เอาแต่ใจจังเลยนะ โกโจซาโตรุเองก็เหมือนกันฮาจิเมะก็งงนะแต่สุคุนะก็บอกว่าเข้ามาเลยเดี๋ยวป๋าสอนให้ทีนี้ฮาจิเมะก็เอากระบองฟาดใส่หัวสุคุนะเต็มๆเลยแต่สุคุนะก็เอาคามุโทเกะกันไว้ได้ทีนี้ฮาจิเมะก็เลยได้เปิดใช้อาคมเกนจูโคฮาซาคุหรือว่าสัตว์ร้ายอัมพันธ์ก่อนที่จะตั้นหน้าสุคุนะไปเลยและเขาเนี่ยก็ได้สูบลมเข้าเต็มปากก่อนที่จะพ่นลมหายใจสายฟ้าเข้าใส่สุคุนะเต็มๆแล้วก็มีคำบรรยายบอกว่าอาคมของฮาจิเมะจะทำให้เจ้าตัวโจมตีได้หลากหลายรูปแบบตามที่สามารถสร้างได้ด้วยพลังคำสาปของตัวเองพร้อมกับร่างกายที่ปกคลุมด้วยพลังคำสาปสายฟ้าราวกับสัตว์ร้ายและก็ได้ต่อสู้กันที่ทั้งตัวของพี่แกเนี่ยจะครอบไปด้วยสายฟ้าจากอาคมเลยณตอนที่อ่านอยู่เนี่ยคือขนลุกมากเลยนี่เหรอว่าอาคมของฮาจิเมะมันเจ๋งจริงๆแถมเท่อีกต่างหากค่อยสมกับที่รอมาหน่อยและคำบรรยายก็ได้บอกอีกอาคมนี้ของคาชิโมะมันจะเพิ่มความคล่องแคล่วของตัวเขาด้วยการกระตุ้นชีพจรไฟฟ้าในสมองของเขารวมถึงการใช้งานกระแสไฟฟ้าในการปรับคลื่นเสียงให้คลื่นเสียงกลายเป็นความถี่ของวัตถุและจะปรับการใช้งานของคลื่นเสียงให้เข้ากับเสียงธรรมชาติของวัตถุมากที่สุดจนทำให้เกิดกัมมันตรังสีการระเหยของร่างกายของเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับอยู่เนี่ยมันเกินความสามารถของมนุษย์เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นหลังจากร่างกายของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้าร่างกายของเขาเนี่ยจะแตกสลายในทันทีคืองี้ครับเมื่อใช้อาคมแล้วไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่การโจมตีเนี่ยจะทวีคูณเพิ่มมากขึ้นมันก็เกิดจากสัญญาณกระแสไฟฟ้าในสมองที่ได้ส่งไปปกติสมองจะทำงานด้วยความเร็วแต่ถ้าส่งกระแสไฟฟ้าที่สมองมันก็จะไปกระตุ้นกระบวนการทำงานของสมองเลยทำให้กระบวนการทำงานของสมองเนี่ยจะรวดเร็วมากขึ้นนั่นเลยทำให้สั่งการได้เร็วกว่าเดิมเมื่อสมองคิดเร็วในขณะที่ผู้ต่อสู้โจมตีมาสมองมันก็จะสั่งการให้หลบได้เร็วขึ้นนั่นเองแล้วก็การบูตพลังและการปรับคลื่นเสียงให้เข้ากันของคลื่นเสียงธรรมชาติของวัตถุและสามารถระเบิดวัตถุที่ถูกรังสีและใช้คลื่นกระแสไฟฟ้าแม่เหล็กคือการใช้คลื่นกระแสไฟฟ้าแม่เหล็กทำให้วัตถุเนี่ยได้รับรังสีถึงจะสามารถทำลายวัตถุพวกนั้นได้ สั้นๆคือแผ่รังสีแล้วก็ทำลายอะไรประมาณนั้นนั่นแหละที่จะมีการใช้ให้เราเห็นในโลกจริงด้วยนะฮะโดยการที่จะใช้มันเกี่ยวกับการทำลายขยะนั่นเองฮาจิเมะก็เลยเอามาใช้กับสุคุนะซึ่งในการใช้งานไม่ว่าจะยิงสายฟ้าออกจากปากยิงออกจากมือเหมือนยิงบีมไอรอนแมนเลยก็ว่าได้แล้วแกนหลักสำคัญที่มันสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้คือกระแสไฟฟ้านั่นแหละถ้าตัวเขาไม่มีก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้เลยแถมตัวเขาเนี่ยยังแปรเปลี่ยนร่างกายของเขาสามารถสร้างกระบวนการที่สามารถสร้างด้วยไฟฟ้าได้เลยทำให้เขามีความสามารถร่างกายที่เหนือมนุษย์แบบก็อดเอเนลเลยก็ว่าได้และก็มีคำบรรยายกล่าวว่าสุคุนะนอกจากใช้ไสยเวทย้อนกลับฟื้นฟูร่างกายก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งแต่จะใช้งานได้แค่กับร่างกายที่เป็นภาชนะเท่านั้นและการรักษาเนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวและการรักษาด้วยวิธีนี้จะเป็นการรักษาทุกส่วนของร่างกายเพราะว่าการรักษาแบบนี้มันจะมีช่องว่างเล็กน้อยมันก็คือการเปลี่ยนร่างกายปลดล็อกร่างทองกลับมาเป็นร่างที่แท้จริงของเขาเองแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเก็บเอาไว้ และไอ้ร่างนี้จะมีลักษณะสี่ตาแล้วก็มีสี่แขน ที่ได้กลับมายืนหยัดต่อหน้าเทพอัศนีฮาจิเมะแบบไร้ซึ่งบาดแผลไม่มีรอยขีดข่วนร่างที่แท้จริงของราชาคำสาปพันปีเรียวเมนสุคุนะได้คืนชีพแล้วเหมือนกับกินยาล้างสถานะไปเลยก็ว่าได้นะอาจจะคล้ายๆกับของยูตะนะที่เมื่อลิงก์กันกับริกาแล้วพลังคำสาปก็จะเต็มสูบเหมือนเดิมจากที่พลังคำสาปมันหมดไปใช่ไหมพอลิงก์แล้วมันก็จะกลับมานั่นแหละสุคุนะเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะพอกลับร่างมาแล้วเนี่ยมันก็เลยฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยเออจะว่าไปมันก็ใส่สุดมาตั้งแต่เริ่มเหมือนกันนะไอฮาจิเมะเนี่ยแกก็น่าจะเห็นตัวอย่างของศพที่แล้วมาถึงความแข็งแกร่งของสุคุนะนะเลยคิดว่าถ้าใช้แค่พลังคำสาปโจมตีไปเหมือนตอนที่สู้กับฮาคาริเนี่ยคงไม่ work ชัวร์เลยจัดซะเลยพูดถึงว่าถ้าเขาไม่กักมาใช้ในรอบนี้เนี่ยฮาคาริที่ตอนสู้กันอยู่ตอนนั้นเนี่ยคงต้องตายแน่ๆในช็อตสุดท้ายอะนะณตอนที่อ่านอยู่ที่เห็นร่างจริงของสุคุนะก็คิดในใจแบบว่าพ่อมึงตายใครจะไปสู้มึงได้วะถ้ามึงจะเก่งขนาดนี้แทบจะออกไปจิกหัวคนเขียนเลยก็ว่าได้นี่นี่นี่เดี๋ยวมึงเขียนให้กูเก่งๆให้กูฉลาดฉลาดนะใส่นู่นใส่นี่มาให้กูด้วยจารย์แกก็เลยบอกว่าครับครับครับได้ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ประมาณนี้คือมันกลับมาร่างจริงแบบนี้แล้วผมสามารถเข้าใจได้อย่างแท้จริงถึงคำว่าคืนชีพตั้งแต่ตอนยึดร่างเมกุมิมาตอนแรกเลยที่ได้กลับมาเป็นร่างจริงร่างของเมกุมิเนี่ยอาจจะไร้ตัวตนและก็ไม่มีอีกต่อไปก็เป็นไปได้เมกุมิอาจจะตายไปแล้วในตอนนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากเลยนะที่จะตายโอกาสน้อยมากเลยอะที่จะรอดทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบไล่สเกลระดับพลังของทั้งสองคนดูกันเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างเอาที่เฮียฮาจิเมะก่อนเลยสิ่งแรกคือรูปแบบการโจมตีของเขาเวลาโจมตีเนี่ยจะมีกระแสไฟฟ้าติดมาด้วยในการโจมตีที่เป็น passive ของเขาซึ่งในการอัดพลังคำสาปในการโจมตีของเขามันจะมีแรงของพลังคำสาปใช่ไหมและก็สองก็คือกระแสไฟฟ้าถ้าผู้ต่อสู้ใช้พลังคำสาปในการป้องกันได้แล้วถ้ากันได้ก็จะโดนกระแสไฟฟ้าเนี่ยเล่นงานอยู่ดีสิ่งนี้ในการสู้กับสุคุนะเนี่ยน่าจะไม่ได้สร้างความเสียหายมากสักเท่าไหร่ในการต่อสู้เพราะปกติการโจมตีของนักคุณไสยคนอื่นๆที่เวลาจะโจมตีเขาจะอัดพลังคำสาปลงไปในหมัดใช่ไหมแล้วก็ต่อยออกไปการทำลายล้างเนี่ยมันก็จะเสริมไปด้วยพลังคำสาปซึ่งถ้าใช้พลังคำสาปในการป้องกันเนี่ยมันก็จะกันแค่พลังคำสาปได้แต่ของฮาจิเมะเนี่ยมันจะมีกระแสไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาอีกทีนึงมันเลยป้องกันได้ค่อนข้างยากกว่าและการทำลายล้างมันก็ทรงพลังมากซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยจะต้องใช้อย่างแน่นอนแล้วก็ต้องต่อยให้โดนผู้ต่อสู้และกระจายบรรจุกระแสไฟฟ้าเข้าหาศัตรูถึงจะสามารถยิงสายฟ้าออกไปได้และกระแสไฟฟ้าของเขามันค่อนข้างที่จะแรงนะแรงขนาดที่ว่าการใช้ครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยฮาคาริเนี่ยถึงกับท้องแหว่งแพนด้าก็คือตัวแหลกนึกว่าตายไปแล้วซะอีกนะนั่นน่ะและก็ความสามารถของอาคมคือสัตว์ร้ายอำพันที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเองที่มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดแล้วก็ดูโกงๆเลยนะที่สุคุนะเมื่อเห็นว่ากระแสไฟฟ้าทำอะไรมันไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะไม่ได้ใช้อาวุธไสยเวทชิ้นนั้นแล้วนะและก็กระบองของเขาที่ใช้ในการฟาดหรือว่าการทุบพุบบดบี้อะไรก็ว่าไปแถมไอ้เจ้ากระบองตัวนี้เนี่ยยังมีความสามารถในการเก็บบรรจุไฟฟ้าได้อีกด้วยในการใช้งานเขาจะไปวางไว้ที่ไหนสักที่แล้วก็สะสมพลังไฟฟ้าแล้วค่อยเรียกกระแสไฟฟ้าออกมาโจมตีผู้ต่อสู้แถมในตอนนี้มันทิ้งกระบองไว้กลางทางในระหว่างการต่อสู้แล้วด้วยซึ่งน่าจะเอามาใช้ในจังหวะสำคัญที่จะดึงกระแสไฟฟ้าจากกระบองมาทำลายจากด้านหลังผู้ต่อสู้ตอนที่ผู้ต่อสู้เผลออยู่และก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถกางอาณาเขตได้ไหม ถ้ากางไม่ได้เนี่ยก็คือต้องพึ่งอาคมของเขาอย่างเดียวเลยในตอนนี้ ก็คือเขามีไพ่ในมือแค่ใบเดียวเท่านั้นในการต่อกรกับสุคุนะ ถ้าไม่มีการกางอาณาเขตนะ แต่ภาวนาขอให้มีนะ มันจะได้ดูเท่แล้วก็เจ๋งเก่งขึ้นไปอีก ทีนี้เราดูทางฝั่งสุคุนะกันบ้าง สุคุนะเนี่ยจะมีหนึ่งในความสามารถของฮาชิและไคที่เป็นอาคมของเขาต้นกำเนิดเลย ที่เขาจะใช้ในการโจมตีในการโจมตีจริงๆเนี่ยเขาจะใช้เพียงแค่ฮาชิเท่านั้น เพราะว่าฮาชิเนี่ยจะใช้โจมตีใส่พวกนักคุณไสยหรือว่าผู้ที่มีพลังคำสาป และก็สองก็คืออาคมสิบเงาแต่น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ น่าจะเบรกไว้ก่อน พูดถึงว่าถ้าใช้เนี่ยก็น่าจะใช้เป็นตัวอื่นนะ ที่จะมาใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ของพลังชิกิงามิตัวนั้นๆนั่นแหละ และสามก็คืออาคมไฟที่มันรุนแรงมากๆ มันรุนแรงขนาดที่ว่าให้คุณลองดูก็ได้ครับว่าในอาชิบุยะที่สุคุนะสู้กับมโหรากา ที่สุคุนะได้ใช้อาคมไฟในการปิดจ็อบจนมโหรากาน็อกไปในหนึ่งการโจมตีเลย คิดดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหน และสามก็คือการกางอาณาเขตฟุคุมะมิซึชินั่นเองหรือว่าอารามสงซ่อนมา แถมเขาจะทำให้มันเป็นแบบปิดหรือว่าแบบเปิดก็ได้ คิดดูแล้วกันความโหดของมันอ่ะ เออมันจะตั้งค่าอาณาเขตยังไงก็แล้วแต่มันเลย ถ้าใครที่ได้เข้ามาอยู่ในอาณาเขตนี้แล้วจะโดนฟันกระจุยกระจายจนตายไปเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกางได้ แต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าตอนนี้กางได้แล้วหรือยัง เพราะว่าเขาได้เผยร่างจริงแล้วก็ใช้มันแล้ว แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายไปหมดเลย ที่ผมเนี่ยก็ไม่ทราบว่าฟื้นฟูอาคมด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นคืองานเข้าเลยนะเฮียฮาจิเมะ สุคุนะในตอนนี้ด้วยความที่มีสี่แขนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการต่อสู้ที่แปลกตาและล้ำกว่าเดิมก็เป็นไปได้ ที่ถ้าสมมติกางอาณาเขตได้แล้วในการต่อสู้ในอาณาเขตเนี่ยจะไม่ใช่แค่การฟันฟันฟันอย่างเดียวใช่ไหมแต่จะมีการใช้อาวุธไสยเวทเข้ามาแซมๆด้วยในการต่อสู้นะในอาณาเขตอะถ้ามันฟื้นฟูมาแล้วทุกอย่างมันเต็มร้อยหมดเลยแบบเต็มร้อยจริงๆเลยนะเหมือนแบบว่ายังไม่ได้สู้อะไรกับใครเลยเนี่ยยังไงมันก็กางอาณาเขตได้และแถมเขายังสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับฟื้นฟูอาคมได้อีกด้วยแต่ผมมองว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะใช้มันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยไม่คุ้มกับการที่ใช้มันคือจะทำให้ได้รับความเสียหายโดยตรงผ่านสมองคือถ้าไม่วิกฤตจริงๆเนี่ยเขาก็คงไม่ใช้มันนั่นแหละสำหรับวิธีนี้และต่อมาก็คืออาวุธไสยเวทของเขาก็คือคามุโทเกะที่มีความสามารถในการสร้างสายฟ้าออกมาโจมตีผู้ต่อสู้ได้นั่นเองนี่ยังไม่นับความฉลาดและประสบการณ์ของเขาอีกนะเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์แก้เกมต่างๆอะไรต่างๆแล้วก็การเอาตัวรอดจากสถานการณ์วิกฤตวิกฤตเนี่ยเออถือว่ามันเจ๋งจริงและเก่งจริงสมกับเป็นราชาคำสาปเรียวเมนสุคุนะจริงๆเลยเออเดี๋ยวฮาจิเมะก็มีเหมือนกันนะทางด้านประสบการณ์และความฉลาดเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักคุณไสยที่กลับมาเกิดใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ที่มาจาก สี่ร้อย ปีในตลอดระยะเวลา สี่ร้อย ปีเนี่ยก็น่าจะได้ต่อสู้กับใครมามากมายเนาะแต่อย่างว่าแหละใน สี่ร้อย ปีนั้นน่ะเขาชนะมาหมดเลยซึ่งการพัฒนาในด้านประสบการณ์ก็จะด้อยกว่าสุคุนะไปหลายขุมเลยเพราะว่ามันชนะมาตลอดมันไม่ได้แบบว่าแพ้ใครมาเลยมันก็จะไม่ได้รับประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ก็จะด้อยกว่าสุคุนะอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าฮาจิเมะเนี่ยเขาเป็นคนที่แก้เกมได้ดีเยี่ยมเลยนะดูอย่างตอนที่ตกลงไปในน้ำก็ได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยแพ้ทางกับน้ำอยู่แล้วเพราะว่าพลังของเขาเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าใช่ไหมเออนั่นแหละแต่เขาแก้เกมโดยการสร้างแก๊สพิษคลอรีนทำให้ฮาริเนี่ยตกลงมาสู่ทะเลและได้ซัดกันในน้ำต่อและในปัจจุบันถ้าสุคุนะกางอาณาเขตได้แล้วถ้าฮาจิเมะพลาดเข้าไปอยู่ในอาณาเขตของสุคุนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้น้อยมากที่จะรอดออกมา จะมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือการทำลายศาลเจ้าในอาณาเขตถึงจะสามารถออกมาได้ แต่ก่อนที่จะทำลายศาลเจ้าได้เนี่ยตัวมันจะทำลายทันไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งกลัวว่ามันจะโดนสับเละจนตายก่อนเนี่ยสิ ขนาดโกโจยังรอดยากเลย แถมสุคุนะเนี่ยมันไม่ได้กางได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะ แถมเมื่ออาคมหมดก๊อกเนี่ยมันยังมีไสยเวทย้อนกลับฟื้นฟูอาคมอีกดิมึงโคตรโกงเลยใครจะไปชนะมึงได้วะ ในการต่อสู้กับฮาจิเมะและสุคุนะฮาจิเมะเนี่ยจะแพ้ในอีกกี่ตอน ผมการันตีได้เลยนะว่าอย่างเก่งสุดก็แค่สี่ตอน ถ้าเร็วสุดผมให้สามตอน ตอนนี้คือผมเดาว่าสองตอนเนี้ยจะเป็นการที่จะให้ฮาจิเมะเนี่ยโชว์ของจนหมดแล้วอาจารย์แกก็ฆ่ามันทิ้ง ไม่โดนสุคุนะฆ่าก็ตัวสลายตายไปเอง แต่มันก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับสุคุนะแบบใช้ได้อยู่เลยแหละ จากนั้นก็จะมีคนมารับไม้ต่อ ผมมองว่ายังไงมันก็ตายแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันคงยังไม่ตายแบบไม่เกิดประโยชน์แน่นอน เพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาล้มเจ้าต่อ ซึ่งไอเหตุผลที่ผมคิดว่ามันจะตายก็แบบว่า อืม มึงเป็นใครฮาจิเมะโกโจกูยังแพ้เลย ฝั่งนู้นคือโกโจมันเก่งที่สุดแล้วมันยังตายมึงจะเอาอะไรไปสู้ก่อน แต่ก็เอาน่ะ ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย เราอาจจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่คาดไม่ถึงแล้วก็พีคๆกว่านี้อีกแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมังงะในอาทิตย์หน้าเนี่ยไม่ได้งดด้วยนะหืมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วอยากเห็นยูตะจริงๆเชียว สุดท้ายแล้วฮาจิเมะจะตายแบบไหน และจะมีประโยชน์ที่ตายไปหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันได้ในมหาเวทย์ผนึกมารในสัปดาห์ถัดไปกันนะครับ เอาล่ะก็ต้องขอจบสกู๊ปสกู๊ปพิเศษสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงหลังจากที่อ่านตอนล่าสุดมาแล้วก็สามารถมาพูดคุยสนุกๆกันได้นะครับ เอาล่ะก็รบกวนเวลาเพื่อนๆมากๆพอแล้วนะฮะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามีค่ามานั่งรับชมกันจนถึงจุดๆนี้นะครับ เวลาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีค่ามากๆ แต่ก็ยังสละเวลามีค่ามานั่งดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ การที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วแถมการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือว่ากดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับหรือเป็นการกด sub เนี่ยก็จะขอบคุณมากๆเลย ก็จะเป็นการช่วย support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักกระแดงเดียวเลย สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ